ได้แน่ เล่นยังไงอ่ะ
มันจะมีลูกมาให้เราหรือเปล่า อ๋อ โดนหรือยัง โอ้ยล้างท่ออีกแล้ว <laughs> ต้องมาแล้วมาแล้วโยนตรงๆ โอ้ย เริ่มใหม่ อ๋อ มันให้หนูเริ่มใหม่ หนูรอสัญญาณก่อน
ตรงแล้วอันนี้ตรง
เฮ้ย สไตล์เว้ย
เอาเร็ว เร็วจ้า ไม่รีบโยนล่ะ สนุกว่ะ โบนัสเร็วเร็ว เร็วเร็ว โยนเลย อุ้ย ได้แน่18นะ
เดี๋ยวรอสัญญาณ มีลูกมาให้มันต้องได้เล่นลูก
อันนี้เป็นคราวของแม่อ้อนะคะที่จะเล่นเพราะแม่อ้อเขาอยากเล่นโบลิ่งมากๆ
ถ่ายแม่ด้วยดิ
จะถ่ายแต่จอ โยนดีๆนะ โอ้ไม่ต้องอวดขี้อวด
ยังโยนยัง
เอา เอ้ย ได้แน่แต่ไม่สไตล์หรอก วาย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 
ถอยอีกสอง
เอาออกซ้ายหน่อยออกซ้ายไม่ได้แน่ มันน่าจะแค่ลูกเดียว
เอ้ย เอาไปได้เลยใช่ไหม
เออ
โอ้ยมัน
ไม่ได้หรอกโว้ เอามาให้ฉันเล่นนี่
เดี๋ยวให้แม่จบตรงนี้ก่อน
โอ้
โอ้ยล้างท่อ
ย
เหลือสองพอย
เฮ้ยได้ปะวะได้อันเนี้ยได้หมด
ไป
เอ๊ โบนัส ดูจอตรงนี้
โบนัสตรงข้างทาง โอ้ย 4 คะแนน ได้เรื่องเย้
จบแล้ว
แล้ว
อันนี้สนุก
อ้าวตีอย่างนี้ได้
อ้าวแม่อ้อเขาเอ เอาอีกทีนึงนะคะ ขอได้ป่ะ
ด่านนึงเลยด่านนึง
ขอได้ไหมขอได้ไหม
อ้าวเป็นไง เจ็บเด้เสิร์ฟ โอ้เอาแกะเลยลูก คือเราเล่นเก่งมากเลยเนี่ย
เย
เออันนี้หนูถือนี่โชว์หนูถือนี่โชว์3เส้น
้
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อนได้เขียน
อันเนี้ย
หมายถึงถ้าเราเล่นเด็กเก่งอะเหรอ ตัวนี้3เส้นลูก ไปสิ